คณะศิษย์เก่ามอบข้าวสารหอมมะลิและอาหารแห้งแบ่งปันน้ำใจสู่น้องโรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒารามในพระบรมราชินูปถัมภ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานางอุทัยวรรณ สมบูรณ์ทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและบรรณาธิการอำนวยการผู้ผลิตรายการพลังงานวันนี้พร้อมด้วยนางนิสาสิริกมลมาศนางวริษฐาเกริกกฤตยานางสุดใจทิพย์โสติกุลและคณะศิษย์เก่ารุ่น สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และรุ่นพี่รุ่นน้องมอบข้าวสารหอมมะลิถุงละ ห้า กิโลกรัมจำนวน สี่ร้อย ถุงและหมูฝอยกรอบจำนวน สองร้อย กล่องให้แก่ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒารามในพระบรมราชินูปถัมภ์เพื่อมอบให้แก่นักเรียนที่รับผลกระทบจากภาวะโควิด สิบเก้า จำนวน สองร้อย ครอบครัว
คือพวกเราก็จะนึกถึงน้องนะคะว่าช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้เราก็คงจะไม่ทิ้งกันนะคะ แล้วก็น้ำใจในครั้งนี้เราได้นำข้าวหอมมะลิ สี่ร้อย ถุงนะคะ มามอบให้ สองร้อย ครอบครัวพร้อมทั้งหมูฝอยกรอบนะคะ ที่จะมาช่วยน้องๆในด้านของข้าวสารอาหารแห้ง เราจะเป็นกำลังใจให้ก้าวพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ
โรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒารามในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะคณะศิษย์เก่า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก สิบเจ็ด แล้วก็อื่นๆนะคะที่วันนี้ได้นำข้าวสารจำนวน สี่ร้อย ถุงและหมูฝอยอีก สองร้อย กล่องนะคะมามอบให้กับนักเรียนและผู้ปกครองจำนวน สองร้อย ครอบครัวนะคะ
ในความร่วมมือเพื่อนำข้าวสารหอมมะลิและอาหารแห้งมามอบให้นักเรียนครั้งนี้รุ่นพี่ต้องการตอบแทนโรงเรียนและแบ่งปันน้ำใจสู่รุ่นน้องปัจจุบันให้มีกำลังใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน
ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากเลยที่มีโรงโรงเรียนมีโครงการที่จากพี่ปันน้ำใจสู่รุ่นน้องนะคะ ซึ่งจากวิกฤตโควิดทั้งหมดเลยเนี่ยพวกเราก็ทราบอยู่แล้วว่าก็มีหลายครอบครัวที่ต้องการความช่วยเหลือ พวกรุ่นพี่ๆทั้งหลายเนี่ยก็อยากจะมีแบบโครงการดีๆจากพี่สู่น้องอะค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการให้ คำว่าให้คำเดียวเนี่ยค่ะจะเป็นสิ่งที่จุนเจือแล้วก็ทำให้ทุกๆคนเนี่ยมีชีวิตที่ดีแล้วก็ประเทศชาติอยู่รอดได้นะคะก็ขอให้น้องๆเนี่ยได้จดจำวันนี้
ทุกคนภาคภูมิใจที่ได้ทำความดีเพื่อโรงเรียนและเพื่อน้องเป็นการส่งต่อรุ่นสู่รุ่นค่ะ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นความสามัคคีของรุ่นพี่ที่จะมอบให้สู่รุ่นน้อง ตอนนี้เวลาที่เราออกไปจากประสบความสำเร็จทั้งหมดเนี่ย เวลาในการรวมกลุ่มของโรงเรียนรุ่นเนี่ยนะคะ ทุกคนเนี่ยก็จะนึกถึงโรงเรียนเป็นอันดับแรกเลยว่าสิ่งที่เราประสบความสำเร็จมาทุกวันนี้ก็คือโรงเรียนของเราเนี่ยค่ะมพแล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้มีความสุขกับโรงเรียนของเรานะคะ ก็ขอให้เป็นกำลังใจกับรุ่นน้องทุกคน ขอให้เป็นให้รุ่นน้องสู้ๆนะคะ แล้วก็ตั้งใจเรียนหนังสือให้เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาตินะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ
งานนี้ยังความปลาบปลื้มให้ทั้งผู้ให้และผู้รับอย่างที่สุดไปฟังเสียงตอบรับด้วยความยินดีจากน้องๆกันค่ะ
รู้สึกมีความสุขค่ะ ขอบคุณพวกพี่ๆด้วยค่ะ ที่มามอบข้าวสารให้กับพวกเราค่ะ ใน ที่เราเดือดร้อนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ
หนูดีใจมากๆที่พี่ๆรุ่นก่อนๆมาแจกข้าวสารค่ะ
ก็รู้สึกขอบคุณพี่ๆผู้ปกครองแล้วก็ คุณครูนะคะ แล้วก็ผอทุกท่านนะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการที่กล่าวขอบคุณรุ่นพี่ สองห้าหนึ่งหก แล้วก็ สองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ แล้วก็ขอให้ผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณรุ่นพี่ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่ทุกคนพร้อมเป็นกำลังใจให้น้องสู้ภัย เราจะผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ไปด้วยกัน สนับสนุนโดย ปตท สานพลังใจ We Fight Together.